รู้สึกอยากดูแลเขาไปตลอดชีวิตตั้งแต่ วันแรกที่เราได้พบกันแหละครับ คือทุกๆสิ่งทุกอย่างเคมีตรงกันหมด ไม่ว่าจะเป็นนิสัยไลฟ์สไตล์เราพยายามทำทุกวันให้ดีขึ้นดีที่สุด แล้วก็มาหนุนนำกันเองให้มันเป็นทางที่ดีครับ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ
เราทราบว่าบ้านนี้นะครับมีสาวสวยชื่อน้องญี่ปุ่น เราจึงได้ นำขันหมาก นำลูกเขยขอให้เราผ่านเข้าไปในบ้านด้วยครับ
ยินดีต้อนรับมากๆเลยนะคะ
ประทับใจอะไรในตัวเจ๊ปุ่น3ข้อค่ะ
จิตใจดีมากๆครับ ดูแล ผมได้ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาแล้วครับ เป็นคนนำผมไปทำบุญได้
อยากฟังสเต็ปเจ้าบ่าวด้วยค่ะ
เขาบอกว่าการรักเนี่ยคือการแบบว่าเข้าใจแล้วก็คือการแบ่ง บอกเลยวันนี้เราทุกคนมาอยู่ตรงเนี้ย is a day เพราะฉะนั้นทุกคนปรบมือ is a time to celebrate baby baby
Good luck บอล
กูดดี้เนี่ยรักญี่ปุ่นเขามากๆ แต่อยากจะบอกว่า โอ้โห สุดตาชาอ่ะอารมณ์มาจ้าอารมณ์มาจ้าอารมณ์มาจ้า
1,720 บวก 350 ลบ 49 บวก 5,020 ลบ 2,130 แล้วก็ลบ 2,890
2001 2021ฉันรักเธอ I love you ich liebe dich ผมรักคุณไฟฮักเจ้าได้ไหมรักโว้ย ฮักงาเจ้า
วันนี้เป็นวันดีเป็นสีวันเราก็ได้นำขันหมากนำลูกเขย นำความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความมั่งมีสีสุข สินสอดทองมั่นมามอบให้กับครอบครัวของฝ่ายหญิง เพื่อที่จะมาสู่ขอน้องญี่ปุ่น เพื่อให้มาเป็นสะใภ้ของบ้านเรา
ยินดีน้อมรับสิ่งดีงามจากครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็น้องกู๊ดดี้
ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วย้อนไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น I got the feeling, got the feeling, I got the feeling, got the feeling right now. I got the feeling, got the No.